นะเป็นรอยเหมือนกับว่าเป็นรอยนะเกลียวของขดทองนะรอยย่นเนี่ยท่านบอกว่า คำว่าอัจฉริยังความว่า พระเถระปลดมหาจีวรจากพระกฤษดางของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เห็นรอยหย่อนยานเท่าปลายผมเหมือนขดทองคำในระหว่างปลายพระอังสะ ก็คือที่บ่าเนี่ยทั้งสองข้างของพระผู้มีพระภาคเจ้านะเป็นรอยย่นนิดนึงเหมือนกับ ขดทองคำ นะขด เหมือนกับเท่าปลายผมนะเส้นผมอะแต่ว่าเป็นขดทองคำ นะที่ พระอังสะก็คือบ่าของพระพุทธเจ้าก็เกิดความสังเวชเมื่อจะตำหนิความแก่แม้แต่พระสรีระขนาดนี้ก็ยังปรากฏมีความแก่จนได้ อาการเหล่านี้หาปรากฏแก่คนเหล่าอื่นไม่ปรากฏแก่ท่านพระอานนท์เท่านั้นเพราะว่าท่านอยู่ใกล้ชิดนะ เพราะฉะนั้นนี่ของเรานี่ยังไงมันก็หนีความแก่ ไม่ได้ นะทำยังไงถึงจะไม่ต้องแก่อีกต่อไปเพื่อจะหาวิธีการนะซึ่งพระพุทธเจ้าได้ประทานไว้ให้หมดแล้ว นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเราเท่านั้นเองว่าเราเนี่ยจะเอายาเหล่านั้นมาปรุงแล้วก็มา บริโภคหรือเปล่านะ มันก็ชราเป็นการแสดงถึง ทุกขังนะความเป็นทุกข์พยาธิก็แสดงถึงความเป็นทุกข์มรณะแสดงถึงความไม่เที่ยง ทั้งความทุกข์และความไม่เที่ยงเหล่านี้ก็บ่งถึงว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร เพราะฉะนั้นก็ควรแล้วที่จะเกิดความสลดใจแล้วก็น้อมไปในการที่จะประพฤติในการที่จะเพียรในการที่จะลดละขัดเกลาอกุศลธรรมที่เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดวัฏฏะที่ยืดยาวแล้วก็ทำให้เกิดอกุศลวิบากรับอารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆนะ นั้นคนมีปัญญาทั้งหลายก็พยายามในการที่จะขวนขวายแสวงหาสิ่งที่เป็นคุณธรรมสิ่งที่เป็นเหตุที่จะนำมาซึ่งความสุขกุศลทั้งหลายนำมาซึ่งความสุขแต่ความสุขนั้นมีหลายระดับ ความสุขในกามก็เป็นความสุขระดับหนึ่งซึ่งทำให้หมกมุ่นมัวเมาแล้วก็โอกาสเคลิบเคลิ้มคล้อยตามไปในบาปอกุศลจะมีง่าย แต่ว่าถ้าเป็นความสุขที่เป็นเนกขัมมะสุขเป็นการออกจากกามอันนี้เป็นความสุขที่ไม่ทำให้เกิดความมัวเมาประมาทเป็นความสุขที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสุขต่อไปแต่ว่าเนกขัมมะนั้นมีหลายระดับ นะเนกขัมมะระดับ แรกก็คือ ออกจากกามคุณห้าคือบวช ของโยมบวชเนกขัมมะบ้างไหมโยมเนี่ย นะไปบวชเนกขัมมะบ้างนะ แต่ว่าต้องดูนะว่าเขาเนกขัมมะกันจริงหรือเปล่านะ ถ้าเนกขัมมะตามประเพณีโดยที่นะบวชเข้าไปแล้วก็สมาทานอุโบสถศีลแต่ตอนบ่ายๆเย็นๆก็กินนมกินน้ำถั่วเขียวอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ไม่ใช่เนกขัมมะจริงนะ เพราะว่าอันนั้นยังไม่ถูกต้อง นะตอนบ่ายแล้วถ้ารักษาอุโบสถเนี่ยพวกน้ำนมน้ำถั่วเขียวน้ำอะไรพวกนี้จะดื่มไม่ได้นะจะดื่มไม่ได้นะถือว่าเป็นอาหาร นะถ้าบุตรไปบวชก็ต้องไปบวชในวัดที่เขาศึกษาประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามหลักธรรมในพระไตรปิฎก นะจะมีการถือศีลอะไรพรหมจาริณีนะถือเนกขัมมะอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ตั้งไปตามชื่อแต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าจะต้องประพฤติตามหลักศีลสมาธิปัญญาตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการเจริญกุศลนะก็คือกุศลกรรมบทก็เป็นเนกขัมมะออกจากอกุศลกรรมบท นะการเจริญสมถะเจริญฌานก็ออกจากนิวรณ์ทั้งหลายออกจากอกุศลทั้งหลายออกจากวิตกวิจารตามระดับความประณีตของฌานต่างๆเหล่านั้น นะก็เป็นเนกขัมมะเหมือนกันวิปัสสนาทั้งหลายก็ออกจากวิปลาส นะมรรคออกจากกิเลสโดยเด็ดขาดนิพพานออกจากสังขารโดยสิ้นเชิง นั้นพวกนี้ก็เป็นเนกขัมมะทั้งนั้นเราก็ควรจะต้องมีเนกขัมมะอย่างน้อยก็รักษาอุโบสถศีลนี่ก็เป็นเนกขัมมะอย่างมากเลยนะ เป็นการออกจากกามเพราะว่าถ้ารักษาศีลห้าก็ยังหมกมุ่นมัวเมาในกามแต่ว่าไม่ทำบาปอกุศลเป็นการออกจากกามระดับหนึ่งก็คือเป็นการออกจากอกุศลธรรมนะแต่ถ้าเกิดรักษาศีลแปดก็เป็นการออกจากกามยิ่งขึ้น เอามาดูเรื่องของเมตตาต่อนะ การเจริญเมตตาก็เป็นการออกจากอกุศลธรรมก็คือนิวรณ์ออกจากพยาบาท นะก็เป็นสิ่งที่จะต้องอบรมเจริญ เมื่อวานก็กล่าวถึงอานิสงส์11ประการนะของการอบรมเมตตานะที่ถ้าเอาผลสูงสุดเลยคือต้องได้ฌานนะ ถ้าได้ฌานแล้วผล11ประการนี้ได้แน่นอน แต่ว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้ฌานแต่ก็จะได้ผลก็คือคนที่มีปกติเจริญเมตตาแม้ยังไม่ได้ฌานก็จะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนะเมื่อคืนหลับเป็นสุขหรือเปล่า แสดงว่าเจริญเมตตานะ แสดงเจริญเมตตาหรือว่าเพลียมาก นะก็ให้พิจารณานะว่าเราเจริญอะไรนะเจริญกุศลมากไหมคนที่มีกุศลวันวันหนึ่งไม่หมกมุ่นมัวเมาด้วยอกุศลต่างๆก็ทำให้ไม่มีความคิดกังวลเรื่องราวต่างๆก็ทำให้นอนเป็นสุขนะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข นะแล้วก็ไม่ฝันลามกด้วยเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์แล้วก็เทวดาก็รักด้วยทำบุญครั้งไรก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาเทวดาก็จะช่วยปกปักรักษานะ น้ำมีนะในอดีตกาลก็มีปัจจุบันนี้ก็คงจะมีแหละ พระภิกษุนี่ก็ไม่ได้เจริญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาไม่ได้เจริญเมตตา เพราะฉะนั้นพวกอมนุษย์ทั้งหลายพวกเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็เลยดลใจให้พระภิกษุทะเลาะกัน นะใครมาอยู่วัดนั้นนี่ทะเลาะกันเรื่อยนะ จนในที่เลื่องลือตอนหลังก็มีพระภิกษุที่อบรมเมตตามาอยู่ นะเทวดาก็เลยรักใคร่ก็เลยทำให้ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ นั่นก็เป็นไปได้เหมือนกันนั้นการเจริญเมตตาก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เทวดารักษาอมนุษย์ก็เป็นที่รักด้วย ถ้าได้ฌานไฟสัตรายาพิษก็จะไม่สามารถกล้ำกลายได้เลยไม่เป็นอันตรายได้เลยนะของเราถึงแม้ไม่ได้ฌานแต่ถ้ากุศลจิตเกิดขึ้นมีกำลังมันก็สามารถที่จะไปตัดทอนอกุศลกรรมในอดีตที่จะมาเบียดเบียนได้นั้นก็ควรในการที่จะเจริญเมตตาเจริญกุศลทุกประการแล้วก็คนที่เจริญเมตตานี้ถ้าทำบ่อยๆให้เป็นชำนาญให้เป็นผู้ที่เหมือนกับนะทำให้เหมือนกับวัตถุเป็นที่ตั้งนะเหมือนกับญาณิกตาเนี่ยนะ ก็จะทำให้มีสมาธิทำสมาธิได้เร็วนะจิตใจตั้งมั่นได้เร็ว แล้วสีหน้าของคนที่เจริญเมตตาก็จะผ่องใส ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต้มมาก นะก็จะมีสีหน้าผ่องใส นะเป็นที่น่ารักนะแต่ว่าไปแต่งไปเติมไปแต้มมากๆก็แก่เร็วนะแก่เร็ว นะเพราะนั้นก็แต่งด้วยคุณธรรมแต่งด้วยเมตตาก็จะเป็นความงดงามทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็ ข้อสุดท้ายขอโทษข้อที่10ก็คือไม่หลงไหลกระทำกาละ ไม่หลงไหลกระทำกาละ ก็คือไม่หลงตายนะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ นะเพราะว่าได้ฝึกมีการฝึกฝนมีการอบรมอยู่เป็นประจำนะก็จะได้ความชำนาญอาเสวนะการเสพคุ้นก็เลยทำให้มีปกตูปนิสยะที่จะทำให้สามารถที่จะ มีสติสัมปชัญญะได้บ่อยมากขึ้นมากขึ้น เมื่อยังไม่แทงตลอดธรรมะอันยิ่งก็คือไม่เป็นพระอรหันต์ ก็จะทำให้เข้าถึงพรหมโลกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผู้ที่ได้ฌานนะเป็นผู้ที่ได้ฌาน มันก็ทำให้ ตายแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลก เวลาที่มรณาสันนิถีเกิดเนี่ยมรณาสันนิถีจะต้องเป็นกามโมจรเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าได้ฌานมีความชำนาญในฌานแต่ว่าเวลาที่จะตาย ไม่ใช่ว่ามรณาสันนิถีจะมีฌานจิตเกิดนะ เป็นกามวจร แต่ว่าก่อนหน้านั้นอาจจะเข้าฌานก่อนตายได้ เข้าฌานก่อนตายแต่ว่าวิถีที่ตายจริงๆเขาเรียกว่ามรณาสันนวิถี วิถีนั้นจะมีชวนะ5ขณะเท่านั้นเป็นกามโมจรนะ นั้นก็เป็นปากทางก็คือจะมีอารมณ์ของฌานปรากฏ นะซึ่งเป็นอารมณ์บัญญัติแต่ถ้าเป็นกามโมจรจิต มหากุศลที่เป็นกามโมจรเกิดก่อนตายจะต้องมีกามะอารมณ์เท่านั้นก็คือไม่ใช่เรื่องราวบัญญัตินะเป็นกามะอารมณ์ นะก็คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วแต่ว่าเราไปทำกรรมอะไรแล้วก็นิมิตมันจะเป็นกรรมอารมณ์หรือว่ากรรมเป็นกรรมนิมิตปรากฏในตอนใกล้ตายนั้น แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่ได้ฌานก็จะมีอารมณ์ของฌานปรากฏนะเป็นเขาเรียกว่ากรรมนิมิต นะก็ทำให้บุคคลนั้นเข้าสู่ พรหมโลกปฏิสนธิในพรหมโลกด้วยอำนาจของกุศลฌาน ที่ดับไปแล้วนะเป็นครุกรรม เป็นกรรมหนักที่จะต้องให้ผลก่อนนะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของ ผู้ที่เจริญเมตตา11ประการนะ ต่อไปก็จะมาแสดงรายละเอียดละว่าเวลาที่จะแผ่เมตตาเนี่ย การแผ่เมตตาเหล่านี้โดยอโนทิโสภรณาแผ่ไม่เจาะจง5อย่าง โอทิโสภรณาแผ่โดยเจาะจง7อย่างและทิสาภรณาแผ่โดยทิศอีก10อย่าง นะถ้ารวมกันไปเนี่ยโดยอาการคือใช้คำ4คำอเวราโหนตุอภิยาปชาโหนตุอนีคาโหนตุสุขีอัตนาปริหารันตุ4คำนี้นะอย่าได้มีเวรแก่กันเลยอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนแก่กันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเนี่ยนะ4คำเนี่ยคูณไปคูณกันมาก็เลยเป็น528อัปปนาหมายถึงว่าจะได้ฌานทั้งหมด528ฌาน นะเพราะฉะนั้นแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยก็สามารถที่จะได้ฌานหนึ่งฌานหนึ่งนะแต่เดี๋ยวพระสารีบุตรจะให้อาการมาอีก8คำ นะให้วิธีการเจริญมาอีก8อาการ 8อาการนะ ดูในหน้า1ในหน้า4นะ เมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยแผ่ไปโดยไม่เจาะจงก็มีแผ่ไปโดยเจาะจงก็มีแผ่ไปสู่ทิศทั้งหลายก็มีตามที่เราสวดบาลีนะ อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอดิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิดิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอันนั้นแหละเป็นคำแสดงอัตถิแปลว่ามีอยู่ นะคือแผ่ไปไม่เจาะจงก็มีแผ่เจาะจงก็มีแผ่ไปโดยทิศก็มี ทั้งหมดเลยเนี่ยนะสำหรับคนที่ได้ฌานแล้วนะ ได้ฌานแล้ว เขาจะมาฝึกฝนให้มีความ ชำนาญยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับสัตว์อื่นนะ การเจริญกรรมฐานทั้งหมดเนี่ยสมถกรรมฐานทั้งหมดเลยเนี่ยนะ กรรมฐานอื่นๆเจริญแล้วได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว คือประโยชน์ตนเท่านั้น แต่ว่าถ้าเมตตาฌาน นะเมตตาฌานเนี่ยนะ เจริญแล้วทำให้มีผลทั้งผู้ที่เราแผ่เมตตาไปด้วยนะ ทำให้มีผลด้วย นะเพราะนั้นก็ได้ผลทั้งสองฝ่ายเลยนะ นะในพระสูตรก็มีเรื่องของพระเจ้าโรชะ เจ้าโรชะนี่ก็เป็นพระญาติเหมือนกันนะพวกพระราชาทั้งหลายก็ตกลงกันว่าถ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาในเมืองนี้ทุกคนต้องต้อนรับพระพุทธเจ้าถ้าใครไม่ต้อนรับจะต้องถูกปรับ เจ้าโรชะก็เลยถึงคิวที่จะต้อง ต้อนรับพระพุทธเจ้าก็เลยจัดอาหารนะจัดอะไรปัจจัยสี่อะไรต้องพร้อมเลยดูแลพระพุทธเจ้ากับภิกษุสงฆ์นะ พระอานนท์นี่เป็นเพื่อนกับพระโรชะ นะเป็นเพื่อนกับเจ้าโรชะพอเห็นเจ้าโรชะทำสการะสัมมานะอย่างนั้นก็ชื่นชมมากเลยก็เลยไปชมต่อหน้าเลยนะบอกโอ้ท่านนี่ดีมากเลยนะอนุโมทนาด้วยท่านนี่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามากเลย เจ้าโรชาบอกว่าที่ไหนได้เราไม่ได้เลื่อมใสเลยนะแต่ว่าญาติของเราสิตกลงกันว่าใครไม่จัดดูแลพระเจ้าจะต้องถูกปรับไอ้เรากลัวถูกปรับต่างหาก นะท่านพระอานนท์ก็เลยอ้าวนึกว่าเลื่อมใสจริงๆนะ ก็เลยไปทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยเจ้าโรชะเนี่ยนะถ้าเขาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ยจะมีผลอย่างมากต่อพระศาสนาเพราะว่าเจ้าโรชานั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง นะพระเจ้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นไม่ยากหรอกอานนท์นะ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะพระเจ้าก็เสด็จเข้าพระคันธกุฎี พระองค์ก็แผ่เมตตาเจาะจงเลยนะแผ่เมตตาเจาะจงไปถึงเจ้าโรชะ พอกระแสของพระเมตตาไปถูกต้องเจ้าโรชะแสดงว่ามันต้องมีเหมือนกับเป็นคลื่นใช่ไหม เหมือนกับเป็นคลื่นเป็นกระแสนะไปถูกต้องเจ้าโรชะเข้า ก็เลยทำให้เจ้าโรชะมีความรู้สึก คิดถึงพระพุทธเจ้าด้วยความรัก นะก็เลยรีบเลยนะจากวังเนี่ยก็เลยรีบมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็มาถามพระภิกษุสงฆ์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ที่ไหนพระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์นั้นอยู่ที่ไหนนะถ้าอุปมาเหมือนกับว่าช้างแม่ลูกอ่อนที่ตามหาลูกนะ ก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าภิกษุสงฆ์ก็บอกนะก็ให้เข้าไปเฝ้าที่พระคันธกุฎีนั่นนะให้เคาะที่ประตูพระคันธกุฎีกระแอมแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระองค์ เจ้าโรชาก็เข้าไปพอเปิดประตูเข้าไปถึงก็เข้าไปนวดพระบาทพระพุทธเจ้าไปกราบไปนวดไปจูบที่พระบาทพระพุทธเจ้านะด้วยความรักนะพระเจ้าบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะก็แสดงธรรมตอนหลังก็ได้เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน นะหรือว่าเรื่องของช้างนาราคิริงใช่ไหม นะจะมาชนพระพุทธเจ้าโดยซ้ำไปนะแต่พระเจ้าก็แผ่กระแสเมตตาพอไปถูกต้องช้างท่านนั้นก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนจิตทำให้จิตอาฆาตจิตโกรธนั้นก็กลายเป็นจิตที่มีเมตตาต่อมีความรัก ฉะนั้นการเจริญเมตตานี้จึงมีผลมีอานิสงส์ทั้งสองฝ่ายนะถ้าเจริญจนกระทั่งได้ถึงฌานกับตัวเองแล้วเนี่ยนะเมื่อเจริญแผ่ไปถึงบุคคลใดเจาะจงไปถึงบุคคลใดก็จะเป็นปัจจัยทำให้บุคคลนั้นมีความสุขไปด้วย นะแล้วก็จะมีความรักมีความเป็นไมตรี แม้ว่ายังไม่ได้ฌานแต่ถ้าเราแผ่ไปก็จะมีผลอย่างน้อยก็ตัวเราเองมีความสุขถ้าแผ่ไปบ่อยๆก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้คนอื่นนั้นเป็นสุขด้วยนะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงฌานนี่ต้องอยู่ใกล้กัน เพราะว่ามันยังไม่มีกระแสแรงใช่ไหม ถ้าอยู่ใกล้กันคนไหนที่ก็เจริญเมตตาถ้าเราอยู่ใกล้กับคนนั้นนี่เราจะรู้สึกได้ใช่ไหม รู้สึกได้ว่าอยู่กับคนนี้แล้วนะเป็นผาสุกร่มรื่นร่มเย็นดี แต่ว่าถ้าได้ฌานแล้วไม่ต้องอยู่ใกล้เลยนะถ้าท่านแผ่กระแสเมตตามาถูกเรานี่เราจะรู้สึกแต่โอ้นะคิดถึงคนนั้นนะด้วยความรักด้วยเมตตานะไม่ใช่เป็นไปด้วยอกุศล นะเพราะฉะนั้นการแผ่เหล่านี้ก็ถ้าจะมีผลจริงๆก็คือต้องได้ฌานนะ ต่อไปท่านก็บอกว่าเมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงด้วยอาการเท่าไรนี่ก็เป็นคำถามนะ แผ่ไปโดยเจาะจงด้วยอาการเท่าไรแผ่ไปสู่ทิศทั้งหลายด้วยอาการเท่าไร คำวิสัชนาก็คือเมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงด้วยอาการ5แผ่ไปโดยเจาะจงด้วยอาการ7แล้วก็แผ่ไปสู่ทิศทั้งหลายด้วยอาการ10นะคูณ4หมดเลย นะคูณ4แต่ว่าตอนแผ่ไปสู่ทิศนั้นต้องเอาเจาะจงและไม่เจาะจงมารวมด้วยนะเป็น12อาการนะ12อาการคูณ4ก็เป็น48 48คูณ10ก็เป็น480รวมกับ แผ่โดยไม่เจาะจง7 4 28กับโดยเจาะจงนะ5 4 20นะก็เลย528อาการนะซึ่งก็ถ้าเราสามารถที่จะสาธยายได้ทั้งหมด นะแล้วก็เอามาน้อมนึกเอามาตรึกนะพยายามใส่อินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาลงไป ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยได้สมาธิและได้กำลังของเมตตาด้วยนะ สำหรับอโนทิโสภรณา5อย่าง ซึ่งคูณ4อาการก็เลยกลายเป็น20เนี่ยนะสามารถที่จะเป็นฌานเป็นอัปปนาได้ทั้ง20เลย เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงด้วยอาการ5เป็นไฉนเมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงว่าขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดขอปานะทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดขอภูตทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดขอบุคคลทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดขอผู้ที่นับเนื่องในอัตภาพทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดเมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงด้วยอาการ5อย่างนี้ อันนี้คืออโนทิโสภารณาภารณาแปลว่าแผ่นะ อโนทิโสหมายถึงว่าไม่มีเขตแดนไม่มีขอบเขตนะก็คือไม่เจาะจง ทั้ง5คำนี้คำว่าสัตว์ก็ตามคำว่าปานะก็ตามคำว่าภูตก็ตามหรือว่าบุคคลหรือว่าผู้ที่นับเนื่องในอัตภาพโดยอัตถะแล้วเป็นอันเดียวกันนะ ถ้าโดยอัตถะแล้วเป็นอันเดียวกันแล้วมาพูดทำไมเยอะๆนะใช้คำเดียวก็พอแล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็พอแล้วทำไมจะต้องมาใช้หลายๆคำเพราะอะไร นะก็เพื่อจะให้มีความเสพคุ้นในหลายๆชื่อหลายๆอาการ นะให้มีความเสพคุ้นหลายๆอาการนะ เพื่อที่จะสั่งสมกำลังของเมตตานั่นเองใครจะพูดชื่ออะไรอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่านึกถึงชื่อโดยอรรถะนะมันเหมือนกันก็จริงอะนะแต่ว่าใช้หลายๆชื่อก็จะได้มีความเสพคุ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าเมตตาฌานนี้เป็นอารมณ์เป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์ อารมณ์เป็นบัญญัติ นะอารมณ์เป็นบัญญัติเพราะฉะนั้นนี่ใช้คำทั้งห้านั้นแต่โดยความหมายอรรถะแล้วมันคือสิ่งเดียวกันนะ เป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนไม่มีทุกข์รักษาตนให้เป็นสุขต่างๆเหล่านี้ก็น้อมจิตน้อมใจไปนะวิตกกะที่ตรึกไปในแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำจะมีสัญญาเกิดร่วมด้วย สัญญาเหล่านั้นก็จะจดจำอาการที่น้อมไปโดยเฉพาะถ้าเกิดกับปัญญา มีปัญญาเกิดร่วมด้วยนะสัญญาก็จะจำเขาเรียกว่าอัพยาปาทสัญญา เพราะว่าวิตกตรึกอย่างไหนจำก็จำอย่างนั้นด้วยใช่ไหม วิตกก็ตรึกไปโดยอัพยาปาทวิตกสัญญาก็เลยจำโดยอัพยาปาทสัญญานะเพราะฉะนั้นก็ใฝ่ในการที่จะมีการตรึกมีการใส่ใจนะ เนี่ยตถานี่ท่านบอกว่าพึงทราบวินิจฉัยในเมตตานิเทศต่อไปบทว่าอโนทิโสภรณาก็คือแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ขอบเขตนี่เขาเรียกว่าโอทินะไม่มีเขตแดนก็เรียกว่าอโนทิอโนทิโสนั่นเองโสนั้นเป็นวิภัตนะ โดยไม่มีเขตแดนนั้นความว่าโดยไม่เจาะจงคือ ท่านอธิบายว่าแผ่ไปโดยไม่มีการกำหนดนะเขาเรียกว่านิปเทสะโตพุสนาติ นะก็คือไม่ต้องกำหนดขอบเขตเลยคือทั้งหมดนิปเทสะคือหมายถึงว่าไม่มีเหลือ ส่วนโอทิโสโดยเจาะจงคือโดยมีการกำหนดเขาเรียกว่าปเทสะวเสนะเรื่องนาจการแผ่ไปแบบว่ามีส่วนเหลือนะก็คือเจาะจงถ้าผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายถ้าผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิง นะนี่ก็เรียกว่ามีเขตแดนเจาะจง บทว่าทิสาภรณาก็คือแผ่ไปโดยทิศทั้งหลาย บทว่าสัพเพก็คือทั้งปวง คือกำหนดถือเอาโดยไม่มีส่วนเหลือ อรรถแห่งบทว่าสัตตาข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในอรรถกถามาติกาแห่งญาณกถาเราก็ต้องศึกษาไปตามลำดับตั้งแต่เริ่มต้นญาณกถาเลยนะ โวหารนี้ย่อมเป็นไปแม้ในผู้ที่ปราศจากราคะทั้งหลายด้วยรุนหิศัพท์ดุจโวหารว่าพัดใบตาลก็ย่อมเป็นไปในพัดต่างๆแม้ว่าทำด้วยไม้ไผ่ก็ตามก็เรียกว่าพัดใบตาลเหมือนกัน วาละวีชนีอะไรพวกนี้นะ ในอรรถกถาอาสยานุสยญาเนี่ยท่านพรรณนานะพรรณนาในญาณกถาเนี่ยบอกว่าชื่อว่าสัตว์เนี่ยเพราะอาจว่าคล่องแล้วคล่องวิเศษแล้วด้วยฉันทราคะในขันธ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นของเรานี่ชื่อว่าสัตว์หรือเปล่า นะเพราะนั้นถ้าใครเข้ามาว่าเราบอกว่าเธอเป็นสัตว์ นะควรจะต้องโกรธไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโกรธเราก็บอกว่าเธอก็เป็นสัตว์เหมือนกัน ใช่ไหม เขาจะโกรธเราไหมเนี่ย สงสัยเขาจะโกรธเราแน่เลยเพราะเขาไม่รู้ สัตว์เนี่ยแปลว่าผู้คล้องอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคล้องอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะฉะนั้นเราเข้าใจเราไม่โกรธ แต่เขาไม่เข้าใจเขาจะโกรธเราเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเราเป็นสัตว์เราไม่ต้องไปพูดหรอกเขาเป็นสัตว์ด้วย นะบอกใช่ใช่เรายังเป็นสัตว์อยู่เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าความหมายของคำว่าสัตว์คือผู้คล้อง นะผู้ที่คล้องอยู่ในขันธ์ห้านะ สมจริงดังที่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดังนี้ว่าดูก่อนราธะที่เรียกว่าสัตว์เพราะว่าเป็นผู้คล้องคล้องวิเศษแล้วในความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทะเยอทะยานในรูปนั้นๆที่เรียกว่าสัตว์เพราะว่าเป็นผู้คล้องแล้วคล้องวิเศษแล้วในความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทะเยอทะยานในเวทนาสัญญาสังขารในวิญญาณนั้นๆนะเพราะฉะนั้นก็ เราเป็นสัตว์เหมือนกันแต่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ นะต่างจากสัตว์ดิรัจฉาน สัตว์ดิรัจฉานหมายถึงอะไร
ขวาง
นะสัตว์ที่มีสันหลังขวางกับพื้นโลก นะมีสันหลังขวางกับพื้นโลกแต่ว่ามันไม่ใช่ขวางกับพื้นโลกเท่านั้นนะมันขวางต่อมรรคผลนิพพานด้วย นะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นเครื่องขัดขวางหรือว่ามีการขวางต่อฌานต่อมรรคผลแล้วก็นิพพาน เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเพราะเราเป็นสัตว์ประเสริฐนะเป็นสัตว์มนุษย์ แปลว่าอะไรมนุษย์
ผู้มีใจสูง
ผู้มีใจสูงทำไมใจถึงสูงอ่ะ
เพราะมีคุณธรรมค่ะ
อ๋อเพราะมีคุณธรรมนะคุณธรรมมีคุณธรรมอะไรบ้างล่ะ
มีศีลค่ะ
สามารถอบรมศีลได้อบรมสมาธิได้อบรมปัญญาได้ซึ่งสัตว์เดรัจฉานนั้นอบรมไม่ได้ นะสัตว์เดรัจฉานบางตัวมีศีลนะเช่นอะไร กบจำศีล มีศีลหรือเปล่า ไม่ใช่นะมันทำไมอ่ะมันถึงไม่จำศีลทำไมถึงเรียกว่าไปจำศีล
ฤดูที่มันไม่ออกหาอาหาร
นะเป็นช่วงที่หาอาหารลำบากหรือไงของมันนะมันก็เลยปิดรูอยู่แต่ว่ามันกินอาหารตุนไว้แล้วนะ มันกินอาหารตุนไว้แล้วแล้วมันก็ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมันไม่ออกกำลังเลยอ่ะ นะเพราะว่าจะสูญเสียอาหาร นะเขาก็เลยเรียกว่ากบจำศีลแต่ว่าไปโมเม นะโมเมอย่างนี้มันจะนี่หรือเปล่าเนาะ ไปเข้าใจว่ากบจำศีลแต่จริงแล้วไม่ได้จำหรอกนะ เขาอบรมศีลไม่ได้นะนอกจากว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นพระโพธิสัตว์ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ โพธิสัตว์มีกี่อย่าง โพธิสัตว์มี
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สามอย่างนะโพธิสัตว์ก็มีสามอย่างเหมือนกันเหมือนกับพุทธะ นะก็คือสัมมาสัมโพธิโพธิสัตว์ปัจเจกโพธิโพธิสัตว์แล้วก็สาวกโพธิสัตว์นะ ก็ของเรานี่เป็นโพธิสัตว์หรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นเหรอ
เป็น
เป็นสาวกโพธิสัตว์ได้นอกจากใครบางคน นะอันนี้ยังสันนิษฐานอยู่นะมีโยมคนหนึ่งเขาก็ ชอบทำประโยชน์ให้ผู้อื่น นะชอบทำประโยชน์ให้ผู้อื่นมากๆเลยนะเสียเงินเสียทองเป็นล้านๆเลยนะ เพื่อจะให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่น อย่างเช่นไปจัดงานในการที่จะแสดงธรรมบ้างจัดงานเกี่ยวกับกิจกรรมทางพุทธศาสนานะเพื่ออะไรเพื่อแม้กระทั่งมีคนนะคน2 คน5 คน10 คนมาได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คุ้มแล้วแต่ว่าเสียทีหนึ่ง9 ล้าน10 ล้าน10 ล้านนี่ไม่ใช่อยู่เป็นเดือนเดือนปีๆนะ5 วัน นะ5 วันท่านเองจัดงานใหญ่โตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเลิก5 วันเขาลื้อหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าหมดไป10 ล้าน นะเพราะฉะนั้นนี่คิดว่ามันไม่ใช่ความคิดของคนธรรมดาธรรมดานะเพราะหวังว่าจะให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์ นะเพราะนั้นก็น่าจะอนุโมทนา นะก็ไม่ใช่น่าจะอนุโมทนาอนุโมทนาเลย นะอนุโมทนาเลยสาธุเลยนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากกามคุณทั้งหลายทรัพย์สินเงินทองเป็นที่ต้องการเป็นที่แสวงหาของแต่ละคน นะทุกคนเนี่ยนะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองจนกระทั่งสามารถที่จะเบียดเบียนกันแต่ว่าบางบุคคลก็เอาทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้มาทำประโยชน์ให้กับคนอื่นนะโดยการเอามาเสียสละเอามาให้ แต่ว่าคนที่เขามีปัญญามากกว่านั้นเขารู้ว่าให้อาหารมันก็กินได้มื้อเดียว นะกินได้2 มื้อกินได้นะให้ทรัพย์สินเงินทองก็อยู่ได้ชาติเดียว แต่ถ้าเกิดให้ธรรมะนี่โอ้โหมันกินไปได้ไม่รู้กี่ชาติใช่ไหมนะแล้วก็สามารถที่จะพ้นจากทุกข์ได้เพราะฉะนั้นการให้ธรรมะจึงชื่อว่าเป็นการชนะการให้ทั้งปวงนะแต่ว่าเขาก็ใช้ทรัพย์สินเงินทองในการที่จะมาทำให้เกิดธรรมะอะไรต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรจะ น้อมไปในการที่จะประพฤติตามนะอย่างเนี้ยเป็นอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำแบบ นะอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์หรือเปล่านะ แต่ของเรานี่เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันนะเราเป็นสาวกโพธิสัตว์ แสดงว่าอัธยาศัยยังไม่ใหญ่ใช่ไหมก็เลยช่วยแต่ตัวเองยังไม่ยอมช่วยคนอื่น นะแต่ว่าเราต้องพิจารณาว่าถ้าเกิดเราหวังประโยชน์ตนเราต้องช่วยคนอื่นด้วย แต่ถ้าเห็นแก่ตัวช่วยเหลือตนเองเท่านั้นโอกาสของการที่จะมีความเห็นแก่ตัวก็คือความรักตัวเนี่ยจะมีมาก นะจนกระทั่งอาจจะลืมนะลืมในการที่จะเจริญกุศลก็ได้ นะเพราะว่าถ้าทำความดีมากๆดีมากๆมากๆมากๆเลยนะโดยที่ไม่พิจารณาหรือว่าไม่ตั้งใจในการละกิเลสนะไอ้ความดีเหล่านั้นจะเป็นที่ตั้งของตัณหามานะทิฏฐิ นะมีคนหนึ่งนะในชาดก เป็นลูกพระราชา พระราชาองค์นี้มีลูกชาย2 คน พอพระราชาสวรรคต นะพี่ชายก็ มีความรู้สึกขึ้นมาว่าเเราไม่ควรจะเป็นพระราชาเลยไม่เอาดีกว่านะเป็นพระราชาวุ่นวายก็เลยยก สมบัติให้น้อง ตนเองก็ไปอยู่ชนบท นะไปประกอบอาชีพแบบชาวไร่ชาวนาธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่ว่าภายหลังเนี่ยมีคนจำได้มีคนที่ก็มาจากเมืองแล้วก็เข้าไปอยู่ชนบทนะจำอ้าวนี่เป็นพี่ชายพระราชานี่ นะเป็นพี่ชายคนโตนะของลูกของพระราชาเมืองนี้นี่ก็เลยบอกชาวบ้านโอ้โหชาวบ้านตอนนี้ก็เอาลาภสักการะต่างๆมาให้ใช่ไหมนะเอาข้าวของเอาเครื่องบูชาเอาต่างๆมาให้นะมีแต่คนนับถือมาเลย นะพอนับถือเสร็จก็เลยบอกว่าท่านช่วยบอกน้องชายท่านหน่อยสินะว่าอย่าเก็บสวยหมู่บ้านนี้เลย นะ ทุกคนก็เลยเอาสวยสาอากรต่างๆมาให้กับพี่ชายของพระราชานี่นะ พอให้ไปให้ไปลืมทำปริญญาท่านคงไม่ได้เรียนปริญญามานะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยติดในลาภสักการะนะ มีแต่คนห้อมล้อมมีแต่คนเป็นบริวารท่านก็ดีใจพอใจ ตอนนี้ก็เกิดเป็นกองทัพขึ้นมาเลยมีคนเยอะมานับถือท่านนะ ท่านก็เลยคิดโอ้ยเรามีกองทัพใหญ่โตขนาดนี้ เราต้องไปบอกน้องสิว่าจะให้สมบัตินั้นคืนหรือเปล่าถ้าไม่ให้เราจะรบ ส่งข่าวไปบอกน้องชายเลย นะบอกว่าจะให้เมืองหรือว่าจะรบ นะน้องชายพอรู้ข่าวสารนั้นก็โอ้พี่ชายเรานี่เป็นพาลจริงๆเลย นะทีแรกยกสมบัติให้ก็บอกไม่เอานะทีนี้ก็จะมารบนะก็บอกโอ๊ยเราไม่อยากรบกับพี่ชายหรอกนะก็เลยยกสมบัติคืนให้ตัวเองก็ได้เป็นอุปราชนะ ตอนนี้อาการที่ได้รับลาภสักการะมากขึ้นมากขึ้นเลยที่ไม่พิจารณามันก็เลยมีแต่ความทะยานอยาก เห็นไหมเกิดจากทีแรกคือมีคุณธรรมความมักน้อยสันโดษนะ แต่ว่าไอ้คุณธรรมเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดลาภสักการะมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้พิจารณา ก็เลยทำให้ติดในลาภสักการะเลยกลายเป็นอกุศลอย่างมากเลยนะตอนนี้ไม่อิ่มไม่พอเลยส่งทหารไปรบเมืองนั้นเมืองนี้นะเอามาเป็นเมืองขึ้นหมดเลยนะ จนกระทั่งนะท้าวสักกะก็คงจะเห็นนะว่าบุคคลนี้ควรจะต้องนะถูกกำราบสั่งสมคุณธรรมมาแล้วทำไมมาโลภมากขนาดนี้ก็เลยลงมาแปลงเป็นมานพหนุ่มมา